สวัสดีครับ อาจารย์ไม่ได้ลืมนะ เอออาจารย์เพิ่งว่างครับ คลิปนี้เป็นคลิปของหวยลาววันนี้นะครับผมลาวพัฒนานะครับผมกับช่องแทนเถิดเทิงบันเทิงหวยลาวไทยนะครับผม อันนี้จะเป็นช่องของหวยลาวและหวย รัฐบาลไทยโดยเฉพาะนะ งวดก่อนนี้แปดสองสามเจ็ดแปดอาจารย์ดึงเด่นเจ็ดก็โอเคอยู่นะ <laughs> ดึงไปร้อยมันมันออกสิบ สิบหลักหน่วยเนาะมันเป็นหลักพันนะครับผม งวดนี้นะครับผมอาจารย์เปลี่ยนแปลงทั้งหมดเลยนะกระบวนการคิดของอาจารย์ อาจารย์ไปอ่า คิดนะครับผมสูตรสิบหน่วย บนล่างนะครับผมเด่นสองตัวมาตัวบนล่างนะครับเอาเรียกง่ายๆนะครับผม อาจารย์ทำมาแล้ว แต่ว่าอาจารย์ยังไม่โอ้ยอาจารย์ยังไม่ลงสูตรให้แต่หมายความว่าอ่ะดูนะครับผม เด่นสิบหน่วยบนล่างบนล่างล่างนะครับผมหวยลาวพัฒนางวดนี้นะครับผม เด่นสุดนี่คือหนึ่งหนึ่งนี่ ไม่บนก็ล่าง แต่แต่ว่าอาจารย์ก็เอาอีกแล้วนะ แต่มันจะมีแต่ใช่ไหมหนึ่งอ่ะมันเน้นมันน่าจะมาล่างมากกว่านะครับผม หนึ่งมันน่าจะมาล่างนะครับผม ต่อไปนะครับผม ต่อไปว่าไง อาจารย์ไม่ได้บันทึกฉบับร่าง ต่อไปก็อ๋อยอ๋อยอ๋อยอ๋ออันนี้มันลงรูป ต่อไปนะครับผมอาจารย์ก็จะพาไปดู ดูอะไร อันนี้โปรแกรม อืม เด่นสิบเรียกอะไรนะเด่นสิบหน่วย หวยลาวพัฒนางวดนี้นะครับผมจากสูตรทั้งหมดที่มีนะครับ เด่นฉึกแปดเมื่อกี้เราได้อะไรหนึ่งเอออันนี้เป็นสูตรสิบหน่วยนะครับผม แปดกับหนึ่งเหรออืม อ่ะนะอันนี้เป็นสูตรที่สองนะมีแปดมีหนึ่งนะครับผมอันนี้แปดอันนั้นหนึ่งนะ ไปดูต่อครับดูต่อมันยังไม่หมดมันยังไม่จบแค่นี้อ่ะ เด่นบนล่างเดินดีนะครับผม ยี่สิบห้างวดนี่ผิดมาเจ็ดงวด แต่ว่าช่วงนี้มันกำลังเดินดีอยู่นะครับผม งวดนี้ได้แปดครับ ชนใช่ไหม อีกสูตรได้หนึ่งนะครับผมแปดหนึ่งเนาะอืม แปดหนึ่งใช่ไหมครับ มาอาจารย์จับให้ จับให้ง่ายๆไปเลยนะครับผมไม่ต้องเยอะ เขียดลีลาและกับหวยลาว ลีลาไปก็เท่านั้นแบร มาครับมาครับมาครับ มาเด้อขวัญมามือนี่สิจับสามตัวสี่ตัวตรง หวยลาวพัฒนางวดนี้นะครับ เด่นนะ สิบหน่วยบนล่างนะครับผมสนบลนะครับผมดึงเด่น แปดกับหนึ่งครับแปด หนึ่งนะครับผม มากับเลขไหนบ้างนะครับผมมากับเก้าสองเจ็ด หก แปดนะครับถ้าแปดมาก็แปดเก้านะครับแปดสอง แปดเจ็ดแปดหก แล้วก็แปดหนึ่งมาด้วยกันนะครับหนึ่งมาก็หนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด หนึ่งหก นะครับ หลักร้อยนะครับหลักร้อย ร้อยเด่นครับ อาจารย์ขอดึงสองตัวเก้ากับศูนย์ครับผม จำไว้ว่าหลักร้อยของหวยลาวพัฒนาคือหลักหน่วยล่างนะครับผม หลักร้อยของหวยลาวพัฒนาคือหลักหน่วยล่างนะเออ ถ้าสองตัวนี้เราถามว่าเด่นอะไรนะอาจารย์จับให้ว่า เลือก ร้อย เก้าครับ เก้ามานะครับผมมี อะไรนี่ เก้าแปดสองนะครับผมเก้าแปดเก้าเออ เก้าแปดเจ็ดครับ เก้าแปดหกเก้าแปดหนึ่งเนาะ สิบหน่วยไม่ระบุหลักนะครับกลับไปกลับมานะครับ เอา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  อะไรนี่ บอกได้ไหมมันคืออะไรแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ จานตีกับโทรศัพท์แล้ว แล้วก็ไปเก้าหนึ่งเก้าครับ เก้าหนึ่งสองเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งหก หืม เพราะว่าถ้าไม่พิมพ์แบบนี้แต่ก็อาจารย์มาไม่เห็นเกิดมันออกตัวนี้ก็อาจารย์พิมพ์ตัวเล็ก สั้น อ่ะอาจารย์ได้เด่นสิบหน่วยนะครับบนล่างครับเด่นแปดกับหนึ่งนะครับผมมากับเก้า สอง เจ็ด หกนะครับจับชุดก็เป็นแปด เก้า แปด สอง แปด เจ็ด แปด หก แปด หนึ่งนะครับผมแล้วก็ครับผม แล้วก็หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หกนะครับ ร้อยนะครับตามสูตรได้เด่นเก้ารองศูนย์นะครับดึงเด่นร้อยเก้าก็ใส่เข้าไปครับมีเก้า แปด สอง เก้า แปด เก้า เก้า แปด เจ็ดนะครับ เก้า แปด หก เก้า แปด หนึ่งนะครับผม แล้วก็รองลงมาก็คือมีเก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สองนะครับแป๊บนึงอาจารย์ขอเปลี่ยนก่อน เก้า หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า หนึ่ง หก รองร้อยนี่คือศูนย์ถ้าไม่ชอบเก้าใส่ศูนย์ไปถ้าไม่ชอบเก้าใส่หกไปแล้วแต่นะครับผมแต่อาจารย์หนึ่งเก้าครับศูนย์มาก็ศูนย์ แปด เก้าครับศูนย์ แปด สอง ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ แปด หก ศูนย์ แปด หนึ่งนะครับผม ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง หกนะครับผม เน้นนะครับเน้นเน้นเดี๋ยวอาจารย์มโนสักแป๊บนะครับ อาจารย์มโนสักแป๊บเด้อครับ อืมอิคิวซัง ใช้สมอง ตื่นตื่นตื่นอาจารย์คิดหรืออาจารย์หลับอืม อาจารย์คิดครับผม เน้นนะครับผมเน้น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 ไป เน้นนะครับเด่นเน้นแปดครับผม แปดมาก็นะครับเด่นสุดก็แปดสอง แปดแปดเจ็ดนะครับผมแปดเก้า แปดหก อะไรนี้ แปดสอง แปดเจ็ดแปดหกอ่ะอ่ะแปดหนึ่งนะครับ เสร็จแล้ว มันพิมพ์ ร้อยใส่เก้าครับผม เก้านะครับผม เหนื่อยเนี่ยพิมพ์ไม่ติดนี่มึงเหนื่อยเนี่ย เก้า แปดสอง อืมเห็นตามนั้นแหละ ตอนที่เขียนแก้แล้วเก้าแปดเจ็ด อืม เก้าแปดหก แล้วก็เก้าแปดหนึ่ง เก้าแปดสองเก้าแปดเจ็ดเก้าแปดหกเก้าแปดหนึ่งนะครับผม ชุดเดียวเม็ดเดียว เม็ดเดียวนะครับผม แปดหกครับ เก้าแปดหกครับ แล้วก็ศูนย์แปดหก โอเครู้เรื่อง ครับสำหรับหวยแล้วราวลาวพัฒนาวันนี้นะครับก็ตามนี้นะครับผม เด่นสุดสิบหน่วยบนล่างนี่เน้นแปดนะครับเป็นแปดสองแปดเจ็ดแปดหกแปดหนึ่งนะครับผมหลักร้อยนะครับ หกกับเก้านะครับผมเลือกเก้าแปดสองเก้าแปดเจ็ดเก้าแปดหกเก้าแปดหนึ่งรองร้อยก็คือ เอ่อ รองร้อยนี่คือศูนย์นะครับใส่ศูนย์เข้าไปใครจะเอายังไงจัดครับแต่ว่าอาจารย์ฟันที่ ชุดเดียวแปดหกครับเก้าแปดหกครับ